สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่โครงการ Metro Biz Town บางบัวทอง อาคารพาณิชย์ขนาด สามจุดห้า ชั้น เป็นอีกหนึ่งหลังที่เจ้าของไว้ใจให้เราดูแลแบบ Exclusive เลยค่ะ